สวัสดีค่ะ พบกับรายการแก้วสารพัดจะนึก ทุกคำตอบของการมีสุขภาพดี วันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานีนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องมดมดค่ะ แต่ไม่ใช่มดทั่วไปนะคะ มดลูกนั่นเอง เราจะมาคุยเรื่องเนื้องอกมดลูกค่ะ แล้วตอนนี้นะคะไม่น่าเชื่อนะคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์มีปัญหาเนื้องอกมดลูกนะคะ แล้วก็หนึ่งในพันมีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็ง วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ ตามมาเลยนะคะ รายการแก้วสารพัดจะนึกช่วงแรก เราจะพบกับแพทย์หญิงจุฑาทิพย์ พูลศรัทธา สูตินรีแพทย์เฉพาะทางด้านการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะคะ เราจะเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุยกันเรื่องผู้หญิง อยากจะคุยเรื่องมดลูกค่ะ
ค่ะ โอ้ได้เลยค่ะ
เรื่องเนื้องอก เนื้องอก
ค่ะ
คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางนี้นะคะ เรื่องมดลูกค่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงคะ เรื่องมดลูกเนี่ย
ค่ะ ก็ถ้าพูดในเรื่องของเนื้องอกมดลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื้องอกมดลูกเนี่ยก็หมายถึงเนื้องอกของกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับผนังมดลูกของเรานะคะ
ค่ะ
การที่จะมีเนื้องอกเนี่ยเกิดได้ ทุกตำแหน่งของ เอ่อของกล้ามเนื้อมดลูกเลยใช่
มีหลายตำแหน่งที่เกิดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงถึงจะเรียกว่าเนื้องอกคะหมอคะ คือคือต้องมีลักษณะจำเพาะอะไรไหม
ค่ะ
ถึงว่าหรือว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในนั้นเรียกเนื้องอกมดลูกหมดเลย
ค่ะ ก็คือเซลล์ของกล้ามเนื้อมดลูกนั่นเองค่ะเซลล์ของกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยเมื่อมันเจริญเติบโตผิดปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบ่งตัวมากเกินไปนะคะ
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นเนื้องอกขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ตำแหน่งที่เราเจอเนี่ยก็อาจจะเจอได้สามตำแหน่งใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
ตำแหน่งแรกก็คือเป็นเนื้องอกที่ยื่นเข้าไปในโพรงมดลูก
อืมค่ะ
นะคะ หรืออีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งที่อยู่ในกล้ามเนื้อมดลูกโดยตรง
ค่ะ
นะคะ ก็จะทำให้มดลูกเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็คือยื่นออกไปจากตัวมดลูกนะคะ
ข้างนอก
ใช
เหมือน่เนื้องอกนอกมดลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่มันก็คือเป็นตัวของกล้ามเนื้อมดลูกเหมือนกันนะคะแต่มันยื่นออกไปด้านนอก
แล้วมี สามตำแหน่งนี้มีอันไหนที่แบบอันตรายเป็นพิเศษไหมคะ หรือก็อันตรายเท่าๆกัน
จริงๆแล้วเนี่ยอาการจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นเนื้องอกที่ยื่นเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยแค่หนึ่งเซนก็ถือว่าใหญ่ละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ อาการก็อาจจะอย่างเช่นคนไข้ก็จะมีประจำเดือนมาเยอะนะคะ
ค่ะ
มานานนะคะ แล้วก็มีอาการปวดประจำเดือน
ค่ะ
นะคะ
แล้วอยู่เฉยๆก็ปวดไหมคะ
อยู่เฉยๆก็อาจจะมีปวดหน่วงๆได้บ้างนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าจะเป็นเยอะในช่วงที่มีประจำเดือนมากกว่า
ค่ะ ค่ะซึ่งอาจจะไม่รู้เพราะปวดปกติก็ปวดกันอยู่แล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเนื้องอกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย
ต้องสังเกตอาการ
ส่วนใหญ่อาการคือจะปวดมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
จนบางครั้งเนี่ยยาแก้ปวดก็เอาไม่อยู่
อ๋อค่ะ
นะคะใช่
ค่ะค่ะ
ก็จะมีอาการปวดเยอะ แล้วก็ประจำเดือนก็จะมาเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มานานกว่าปกติด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นเนื้องอกที่ยื่นออกไปด้านนอกมดลูกเนี่ย
นอกจาก ค่ะ
อาการเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีประจำเดือนมาเยอะ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอาการเนี่ยจะมีอย่างเช่น เนื้องอกเนี่ยมันยื่นไปแล้วก็ไปกดลำไส้ทางด้านหลังมดลูก
กระเพาะปัสสาวะอะไรนี้กดไหมคะ
ใช่ กระเพาะปัสสาวะก็คืออยู่ด้านหน้ามดลูกนะคะคนไข้ก็อาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อยกั้นปัสสาวะได้น้อยลงนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือมีอาการท้องผูกเรื้อรังได้ค่ะ
อ๋อค่ะอาการนี้ก็สมมุติว่าคนที่ไม่มีประจำเดือนนะคะคุณหมอคะแล้วเขาจะมีอาการสังเกตอะไรนอกจากเอ่อก็คือปวดท้อง
ค่ะถ้าเกิด
ถ้าไม่มีถ้ามีประจำเดือนแล้วก็อาจจะปวดท้อง
ถ้าไม่มีประจำเดือนก็คือก่อนที่จะเริ่มมีประจำเดือนคือในช่วงวัยเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การเจอเนื้องอกมดลูกเนี่ยเจอได้น้อยมากๆเลย
ค่ะไม่ค่อยมี
นะคะส่วนใหญ่ก็จะเจอในช่วงวัยประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะคะ ขึ้นไป สามสิบ จนถึงอายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนในวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เนื้องอกมดลูกเนี่ยมักจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มักจะไม่ค่อยมีอาการในวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้ว
อ๋อ ไม่ก็อาจจะสังเกตไม่ได้อาจจะมีแต่ว่าไม่เป็นไม่ไม่สามารถสังเกตอาการได้
ค่ะ ค่ะถ้ามีอาการก็มักจะมีตั้งแต่ก่อนหมดประจำเดือนละ
ค่ะแล้วแล้วสมมุติว่ามีเอ่อเนื้องอกมดลูกเกิดขึ้นเงี้ยเอ่อนอกจากอาการที่คุณหมอเล่าแล้วเราคลำคลำเองได้ไหมคะคลำเจอไหมคะ
ค่ะ
มี
โดยปกติเนี่ยมดลูกเนี่ย
เพราะปกติเราจะไม่คลำกันใช่ไหมคะ
<laughs> บางคนก็คลำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คือในปกติเนี่ยมดลูกเนี่ยจะอยู่ในอุ้งเชิงกราน
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเนื้องอกเนี่ยขนาดเล็กๆประมาณสัก สองสาม เซนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะคลำไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะยังอยู่ในอุ้งเชิงกรานของเราอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่พอเนื้องอกเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มคลำได้ละบริเวณเหนือหัวหน่าว
ค่ะ
นะคะ บางคนเนี่ยก็มาด้วยบอกว่าเคยคลำได้ก้อนประมาณเท่าลูกมะนาว
ค่ะ
พอคลำไปคลำมาผ่านไป ห้าหก เดือนเริ่มเป็นผลส้มละ
ค่ะ
ตอนที่มาหาหมอเนี่ยเริ่มจะเป็นผลส้มโอละอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็คือมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนไข้จะมาด้วยอาการที่ว่าคลำได้เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะค่อนข้างใหญ่แหละนะคะ
ค่ะ อืมค่ะแต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะไม่คลำแต่คิดว่าตัวเองอ้วน
ก็มีหลายคนค่ะที่แบบว่าอ่ะเขาอาจจะแบบมีน้ำหนักพอสมควรอยู่แล้วนะคะ
ใช่ไหมคะอาจจะไม่ไม่แน่ใจ ค่ะ
เขาอาจจะคิดว่าเออทำไมอ้วนขึ้น หรือว่าบางคนก็คิดว่าลงพุง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ไปออกกำลังกายใหญ่เลย ไปออกกำลังกายหน้าท้องซิทอัพอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
ก็ไม่เกิด
ก็ไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนนึกขึ้นมาได้ก็เลยมาหาหมอก็ถึงได้เจอว่าเป็นเนื้องอกใหญ่
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้เลยว่าขนาดของมันจะใหญ่แค่ไหนเคยกันส่วนใหญ่เราจะได้ยินช็อกโกแลตซิสอะไรอย่างเงี้ยนะคะในสาวๆก็จะบอกว่าเป็นช็อกโกแลตซิสแล้วก็จะคิดว่ามันเออน่าจะเล็กๆๆๆๆแต่ว่าจริงๆแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
develop ใหญ่ถึงขนาดเป็นผลส้มโอได้เลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเนื้องอกมดลูกเนี่ยนะคะมีได้ตั้งแต่ขนาดไม่ถึงหนึ่งเซน
ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นเนื้องอกที่ยื่นเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยอาจจะมีอาการได้ตั้งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งเซนเลยนะคะ ที่เคยเจอใหญ่เนี่ยก็คือใหญ่เท่ากับคนท้องแบบจะคลอดเลย
อ๋อเหรอคะ
นะคะ ใช่ค่ะ คือเหมือนกับคนท้อง แปดเก้า เดือนอย่างนั้นเลยนะคะ ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเขาก็จะเป็นประเภทที่เนื้องอกที่มันยื่นออกมาด้านนอกมดลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีอาการ
ค่ะ
พอเวลามีท้องผูกเขาก็คิดว่าอ่าเป็นท้องผูกธรรมดานะคะ
ค่ะ
ก็คือไปกินยาระบายกินอะไรเอาอย่างเงี้ย
แล้วความอันตรายของมันนะคะหมอคะมันมันมันเป็นสิ่งแปลกแปลกปลอมที่อาจจะเกิดจากเซลล์ที่ผิดปกติเติบโตผิดปกติหรืออะไรก็ตามเราไม่ควรจะเก็บหรือว่าแล้วแต่เคสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อ่า ค่ะ จริงๆแล้วเราจะดูที่อาการเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ว่ามีอาการเยอะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าในคนที่มีอาการประจำเดือนมาเยอะมานาน
ค่ะ
เขาก็จะอาจจะมาเร็ว เพราะว่าเขาจะประจำเดือนมาเยอะแล้วก็เพลียซีดนะคะ
ค่ะ
หรือว่าร่างกายอ่อนแอเนี่ยเขาก็จะมาหาหมอแล้วว่าประจำเดือนมาเยอะมากไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าในคนที่ไม่ค่อยมีอาการอย่างที่บอกก็คือเนื้องอกมันโตออกไปด้านนอกเนี่ย เขาก็มักจะมาหาหมอตอนที่แบบ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่ละก้อนใหญ่ละนะคะ
ค่ะแต่เราก็ไม่ควรเก็บไว้ทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าบางเคสก็เก็บไว้ได้
ก็ขึ้นอยู่กับอาการเป็นหลัก และขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเนื้องอกเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นหลักในการที่เราจะพิจารณาการรักษาต่อว่าเราจะรักษายังไงกับคนไข้นะคะการรักษาก็มีได้ตั้งแต่
ค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ดูอัลตราซาวด์เป็นระยะระยะ หรือว่าใช้ยาหรือว่าใช้วิธีการผ่าตัดรักษาเพื่อเอาออกนะคะอันนี้เนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาเป็นรายๆไปค่ะ
ค่ะ แล้วเวลามาถึงมาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอตรวจยังไงก่อนเลยคะวินิจฉัยโรคเนี่ยเริ่มจากตรงไหนคะที่วินิจฉัยเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเนื้องอกมดลูกเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยหมอก็คือดูอาการก่อนนะคะ
ค่ะ
หมอก็จะถามอาการของคนไข้ว่า
ค่ะ
คนไข้มีอาการยังไง มีประวัติยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประจำเดือนที่บอกว่ามาผิดปกติเนี่ยผิดปกติแบบไหน
ค่ะ
มาเยอะมากน้อยขนาดไหน วันหนึ่งต้องใช้ผ้าอนามัยกี่ผืน
ค่ะ
บางคนเนี่ยบอกหมอว่าผ้าอนามัยเอาไม่อยู่ค่ะ
ค่ะ
ต้องใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่
โอ้โห
อ่า ก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่มีเวลามาหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะถามก่อนว่าประวัติเขาเป็นยังไง
ค่ะ
แต่แล้วหมอก็จะตรวจร่างกาย
ค่ะ
นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นไปได้หมอก็อยากจะตรวจภายในด้วย
แล้วอัลตราซาวด์ไหมคะหรือตรวจภายในเลยค่ะ
นะคะ การตรวจภายในด้วยเราก็ต้องร่วมกับการทำอัลตราซาวด์ด้วย
ค่ะตรวจภายในนี่ก็อาจจะเห็นเป็นบางเคส
นะคะเพื่อที่จะ การตรวจภายในเนี่ยเพื่อที่จะคลำดูลักษณะของตัวมดลูกแล้วก็ตัวเนื้องอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คลำดูว่ามีแนวโน้มที่จะมีพังผืดในช่องท้องหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
นะคะเพราะก็คือจะบอกตำแหน่งของเราได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ส่วนการทำอัลตราซาวด์เพื่อเป็นการยืนยันนะคะตำแหน่งของเนื้องอก
ค่ะ
ขนาดของเนื้องอก แล้วก็ลักษณะของเนื้องอกที่เราพอจะบอกได้
ไอ้ตัวเนื้องอกเนี่ยมันแบบข้างในมันเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรคะมันเป็นเนื้อเยื่อหรือมันเป็นน้ำหรือว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ข้างในจะเป็นเนื้อตันเลยค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อเลยเหรอคะ
นะคะใช่ค่ะจะเป็นตันๆเหมือนคล้ายๆเป็นแบบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่แต่เป็นลูกชิ้นที่ตันแล้วก็แข็ง
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้างในเป็นน้ำเราจะเรียกว่าเป็นซีสต์หรือว่าเป็นถุงน้ำนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นในตัวเนื้องอกมดลูกเนี่ยอาจะเป็นแบบตัน นะคะ ก็คือ
อืม
เป็นเซลล์ของกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ ที่มันโตขึ้นมานะคะ ก็คือจะเห็นเป็นก้อนตันๆนะคะ
ค่ะ อืม เรามีอะไรไหมคะวิธีที่แบบเราจะแนะนำว่าคนดูว่าเขาควรจะตรวจสอบเบื้องต้นไหม หรือว่าเรามีอะไรที่เราควรจะสังเกตร่างกายเราตลอดเวลาไหม
ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือให้สังเกตประจำเดือนของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ว่าประจำเดือนของตัวเองเนี่ยมายังปกติอยู่ไหมนะคะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยประจำเดือนเนี่ยเราจะให้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วัน
ค่ะ
นะคะ ถ้าประจำเดือนมานานเกิน สิบ วันนะคะ มาเยอะนะคะใช้ผ้าอนามัยจากของเดิมเนี่ยใช้ผ้าอนามัยวันละ
ค่ะ
สองสาม ผืนนะคะ เปลี่ยนเป็น ห้าหก ผืนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าบางคนเป็น สิบ ผืนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือไม่ปกติละนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเยอะมานานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือมีอาการปวดประจำเดือนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับบางคนที่บอกก็คือมีอาการท้องผูกเรื้อรังนะคะ หรือว่าปวดปัสสาวะบ่อยนะคะ คลำช่องท้องด้วยตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราคลำได้ก้อนอะไรผิดปกติในท้องหรือเปล่า
อ๋อ คงจะไม่มีใครคำเลย <laughs> ต้องหัด
อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจร่างกายเบื้องต้นใช่ค่ะที่เราทำได้ง่ายๆเลย
ค่ะ
นอนหงายนะคะนอนราบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คลำที่หน้าท้องตัวเอง
มันมันอาจจะปรากฏขึ้นมาตอนเราคลำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ เราใช้ยาได้ไหมคะ เอ่อ หรือเรามีวิธีอื่นในการที่จะรักษาเรายังไม่ไปถึงการผ่าตัดอะค่ะ เราอยากรู้ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรามีวิธีดูแลตัวเองก่อน ก่อนผ่าค่ะ ยังไม่เอาผ่า
คนไข้ที่มีเนื้องอกมดลูกขนาด สาม เซนนะคะ
ค่ะ
แต่บางคนก็คือมีอาการเพราะว่าตำแหน่งของเขานะคะ คือประจำเดือนมาเยอะประจำเดือนมามาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือต้องได้รับการรักษาเลย
ค่ะ
แต่ในบางคนที่มีเนื้องอก สาม เซนเหมือนกัน แต่อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ที่ผิวของมดลูก
ค่ะ
ไม่มีอาการอะไรเลยประจำเดือนมาปกติ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีอัลตราซาวด์เป็นระยะระยะ อาจจะทุก สี่ เดือน หก เดือนนะคะ
ค่ะ
หรือทุก หนึ่ง ปีถ้าเนื้องอกไม่ได้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าการรักษาด้วยยาเนี่ย อย่างเช่นในบางคนเนี่ยประจำเดือนมาเยอะแต่ไม่ได้เยอะมากปวดประจำเดือนไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
เนื้องอกขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นยาลดปริมาณประจำเดือนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นยาแก้ปวดประจำเดือน
อ๋อ ค่ะ
ง่ายๆเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าคนไข้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดเนี่ย เราจะลองใช้ยาดูก่อนนะคะ แล้วดูว่าคนไข้ตอบสนองดีไหมนะคะ ถ้าตอบสนองต่อยาค่อนข้างดีนะคะ และยังไม่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด ก็สามารถใช้ยาต่อเนื่องได้
แต่ยามันก็ไม่ได้ไปทำให้ขนาดลดลง มันอาจจะทำให้แค่ไม่ปวด แต่ไม่ได้ทำให้ลดลง หรือไม่ได้ทำให้ไม่เพิ่มขึ้น
ณ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มียาอะไรที่ทำให้เนื้องอกเนี่ยลดลงไปถาวรขนาดลดลงไปถาวรหรือว่าหายไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จริงๆเนี่ยเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยมียาตัวหนึ่งนะคะที่ลองเข้ามาในตลาดว่าเอ่อสามารถลดขนาดของเนื้องอกได้นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยประมาณสักปีสองปีแล้วก็คือยาโดนเก็บไปหมดแล้วทั้งโลก เพราะว่ามี
Side effect
เอ่ออ่าใช่ค่ะ ก็คือมีรายงานว่ายาทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรง ก็คือณตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มียาฉีดเหมือนกันที่ทำให้ขนาดของเนื้องอกลดลงได้ แต่ว่า มันไม่ได้ถาวรนะคะ
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดฉีดก็ถ้าเกิดเราไม่ฉีดมันก็อาจจะกลับขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ายาฉีดเนี่ยเราจะฉีดได้ไม่เกินหกเดือน
ค่ะ
เราจะไม่ฉีดนานกว่านี้ เพราะว่าทำให้กระดูกบางได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยาฉีดก็จะเป็นการฉีดเบื้องต้นเพื่อให้เนื้องอกเล็กลง
อ๋อ
เพื่อที่จะได้ไปผ่าตัดได้ง่ายแค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อให้ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณหมอคะเดี๋ยวเรามาคุยต่อเรื่องผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผม มงคลศรีทองพิมพ์เป็นวิศวกรจบเกียรตินิยมที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรที่บรรยายเรื่องวิชาจิตใต้สำนึกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ ก็สิ่งที่ภูมิใจสุดก็คือโครงการโอโซน เค เอ็ม นะครับที่ อยู่ที่วัดสวนแก้วอยู่ที่มูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็อยู่ที่ที่เราได้ชมอยู่ก็คือบริษัทมินนารีโกนะครับของตระกูลปราสาททองโอสถนะฮะอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำว่าโอโซนบำบัดมันชาร์จพลังไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียก็คือแบตเตอรี่ของเซลล์นะฮะมือถือเราเนี่ยต้องมีแบตเตอรี่นะฮะเซลล์เราก็ต้องมีแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของเซลล์ก็คือไมโตคอนเดรียนะครับเมื่อเราแช่ไปในน้ำโอโซนผักเหี่ยวๆยังสดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นคนเหี่ยวๆก็จะเต่งตึงขึ้นนะอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องมาลองเองนะครับแล้วก็ที่นี่เรียกว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ perfect ที่สุดแล้ว เปิดบริการเกือบทุกวันยกเว้นวันเสาร์วันเดียวนะครับที่นี่ตั้งแต่เช้ามาจองคิวได้นะครับถึงเย็นขอเชิญเชิญนะฮะ บริษัทมินนารีโกสาขานวมินทร์เจ็ดสิบเอ็ดครับ
คุณรู้หรือไม่ อากาศที่คุณหายใจในแต่ละวัน ไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ มลพิษในอากาศ เชื้อวัณโรค ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ เชื้อโรคเหล่านี้ล้วนเกิดจากการติดต่อกันทางระบบหายใจรอบตัวคุณทั้งนั้น ในพื้นที่สาธารณะเราจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไร วันนี้เรามีตัวช่วยให้คุณด้วยเครื่องฟอกอากาศแอริเพียวแบบพกพา รุ่นแคลรี่ ช่วยปกป้องให้อากาศรอบตัวคุณ สะอาดไร้เชื้อโรค และฝุ่นควันอันตราย ด้วยเทคโนโลยีปล่อยประจุไอออนลบกำจัดฝุ่นขนาด สองจุดห้า พี เอ็ม สามารถฆ่าเชื้อโรค ไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา ที่อาจติดต่อกันทางอากาศหรือทางผิวสัมผัส มีขนาดเล็ก กระทัดรัด พกพาสะดวกไปได้ทุกที่ ไม่ต้องใส่ถ่าน เพียงแค่ชาร์จไว้ที่เครื่อง ใช้งานติดต่อกันได้ หกถึงแปด ชั่วโมง ครอบคลุมในรัศมี หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร รอบตัว เครื่องฟอกอากาศแอริเพียวรุ่นแคลรี่
เมื่อกี้เราคุยกันไปเรื่องของการรักษาเบื้องต้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยคุณหมอต่อนะคะเรื่องของการผ่าตัดนะคะเนื้องอกมดลูกค่ะ
ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ ค่ะ
เรื่องของผ่าตัดค่ะคุณหมอคะ เมื่อกี้เราใช้ยาไปแล้วแล้วมันยังไม่หาย
อืม
ตอนนี้เราต้องผ่าแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็หมอก็จะดูว่าคนไข้คนนี้จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นว่าของเดิมเนี่ยเนื้องอกขนาดประมาณสามเซน
ค่ะ
เราก็อัลตราซาวด์กันมาสี่เดือนหกเดือนก็ยังสามเซนแล้วอยู่ดีๆจากสามเซนเนี่ยขึ้นไปเป็นแปดเซน
ค่ะ ค่ะ โอ้แปดเซน
เก้าเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราคงจะไม่ได้ละเราก็จะต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อที่จะเอาเนื้องอกออก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะอันดับต่อไปก็คือว่ามีความสงสัยว่าเนื้องอกนี้อาจจะเป็นมะเร็ง
อ๋อ
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเนื้องอกมดลูกเนี่ยนะคะโอกาสที่จะกลายไปเป็นมะเร็งเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะคืออยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้เรามาถึงว่าเราวินิจฉัยว่าต้องผ่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมันผ่ากันยังไงคะหมอคะ
ค่ะก่อนที่เราจะผ่าตัดนะคะเราก็จะต้องได้รับการตรวจก่อนว่าเนื้องอกเป็นยังไงตำแหน่งไหน
ค่ะ แบบไหน ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะทำอัลตราซาวด์ก่อนเบื้องต้นนะคะอัลตราซาวด์เนี่ยจะพอบอกได้ในเรื่องของลักษณะเนื้องอกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในคนไข้ที่เราสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งการตรวจก่อนที่จะผ่าตัดอาจจะต้องเป็นการทำเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
นะคะหรือว่าที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ
ค่ะ
ซึ่งมันจะให้ข้อมูลได้มากกว่าว่าคนเนี้ยมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องได้รับการตรวจก่อน
ค่ะ
ทีนี้การผ่าตัดเนี่ยก็จะมีสองอย่างก็คือเอาแค่เนื้องอกออกหรือเอามดลูกออกไปเลย
ค่ะ หรือเอาแค่ชิ้นเนื้อมีไหมคะ
เอาแค่ชิ้นเนื้อไม่ค่อยทำกันแล้วในปัจจุบันเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่ค่อยทำ ค่ะ
นะคะไม่ได้ช่วยรักษาอาการนะคะแล้วก็โอกาสที่เนื้องอกจะกลับมาเป็นใหม่เนี่ยค่อนข้างเร็วมากเอ่อเอาเนื้องอกออกอย่างเดียวเนี่ยข้อดีก็คือเอ่อเราสามารถเก็บมดลูกไว้ได้นะคะในสำหรับคนที่ยังไม่ต้องการตัดมดลูกหรือว่าคนที่ยังต้องการที่จะมีบุตร
ค่ะ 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 จะมีลูกอยู่ ค่ะ
ใช่ค่ะนะแล้วก็คือจะเก็บเอาไว้ได้นะคะแต่ว่าเอ่อก็จะมีความเสี่ยงในการที่เนื้องอกจะกลับมาเป็นใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าเนื้องอกมดลูกเนี่ยมันได้รับการกระตุ้นด้วยฮอร์โมนเพศหญิงของเราเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังไม่ได้เข้าวัยทองก็มีโอกาสที่เนื้องอกจะกลับมาเป็นใหม่ได้
เพิ่มขึ้นกลับมาใหม่อีก
ใช่ค่ะโอกาสไม่เยอะแต่แน่นอนมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้เพราะว่าเรายังมีตัวอวัยวะนั้นอยู่คือเรายังมีมดลูกอยู่
ค่ะ ค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ถ้ายังไม่ถึงวัยที่จะเอ่อเป็นวัยทองก็อาจจะอยากเก็บไว้ อาจจะอยากมีลูกก็อาจจะต้องเอ่อแค่เอาเนื้องอกออกไปก่อน
อ่า
ใช่ไหมคะยอมเสี่ยงดู
ใช่ค่ะ ค่ะใช่แต่ว่าถ้าในคนที่เนื้องอกใหญ่มากนะคะใหญ่จนถึงขั้นที่ว่าตัวมดลูกปกติเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือละ
แต่สำหรับคนที่ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่าเป็นเนื้องอกหลายก้อนหรือในบางคนที่มีลูกพอแล้วและไม่ต้องการมีลูกอีก
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่ต้องการที่จะเอ่อมี โอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่อ่ะไม่อยากจะผ่าตัดใหม่ละ
เสี่ยง ค่ะไม่อยากจะเสี่ยงแล้ว
ใช่ค่ะเขาก็อยากที่จะเลือกที่จะตัดมดลูกออกไปเลย
ค่ะ ตัดออกไปเลย
นะคะ
ปัจจุบันนี้ทราบว่าการผ่าตัดแบบนี้การผ่าตัดเอามดลูกออกไปอ่ะมันไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้ว มันแผลผ่าตัดก็เล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอขยายความเรื่องของการผ่าตัดค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะณปัจจุบันเนี่ยนะคะเทคโนโลยีการผ่าตัดเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า
ค่ะ
big surgeon big incision นะคะอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยก็คือถ้าผ่าตัดทีต้องเปิดแผลใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้แบบผ่าตัดง่ายๆนะคะ
ค่ะ เหมือนกับคลอดลูกที่ผ่าออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะหรือบางคนแผลยาวกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าพอแผลยาวแผลใหญ่นะคะการเจ็บแผลหลังการผ่าตัดก็จะเยอะนะคะ
แผลยาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <chuckles> ใช่ หายช้า
หายช้าคนไข้กว่าจะลุกขึ้นมาเดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช้า
เสียเลือดเยอะ และกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหมคะเสียต้องผ่าตัดกล้ามเนื้อตรงหน้าท้องไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหลังการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างนาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยก็จะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีละที่จะมีในเทคโนโลยีในเรื่องของการผ่าตัดสองกล้องนะคะก็คือว่าหมอก็จะใช้แค่กล้องอันเล็กๆประมาณสักห้ามิลนะคะแผลผ่าตัดก็จะแค่ประมาณห้ามิลถึงสิบมิลนะคะที่หน้าท้องนะคะอาจจะมีแผลประมาณเนี้ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่ แผลนะคะแล้วก็
หลาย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 แผลเหรอคะ
ใช่ค่ะแผลหนึ่งจะซ่อนอยู่ในสะดือและอาจจะมีแผลประมาณห้ามิลอีกสองแผลที่หน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะก็คือเพื่อใช้ในการใส่เครื่องมือเข้าไป
ค่ะ
นะคะแผลหนึ่งใช้ใส่กล้องอีกสองแผลใช้ใส่เครื่องมือ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเพื่อเข้าไปช่วยในการผ่าตัดนะคะก็ผ่าตัดได้ทั้งเอาเนื้องอกมดลูกออกหรือว่าผ่าตัดเอามดลูกออกก็ได้
ค่ะ ใหญ่ๆนี่ก็เอาออกได้เหรอคะหมอ
ได้ค่ะ
ดูดออกมา
อ่าก็จะมีได้ทั้งใช้เครื่องปั่นดูดออกมาหรือเอาออกทางช่องคลอดนะคะเพราะว่าช่องคลอดคือช่องรูเปิดตามธรรมชาติของเราของผู้หญิงเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งใหญ่กว่าแผลหน้าท้องเรานะคะแผลหน้าท้องเราเปิดแค่นิดเดียวนะคะแต่ว่าช่องคลอดของเราเนี่ยสามารถเปิดได้เยอะกว่านั้นนะคะคือเราคลอดลูกยังได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็แผลในช่องคลอดเนี่ยหายเร็วมากแล้วก็ไม่ค่อยมีอาการเจ็บ
ค่ะ ค่ะ เด็กยังออกมาได้เลย <chuckles> ใช่ อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นก็แต่คุณหมอก็จะเป็นคนวินิจฉัยเองว่าจะออกมาจากตรงนี้หรือว่าจะออกมาทางช่องคลอด
นะคะ ใช่ ทางไหน นะคะ
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับคนไข้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ใช่ค่ะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีการผ่าตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการผ่าตัดที่ไม่มีแผลที่หน้าท้องเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ได้ค่ะก็คือว่าอุปกรณ์เครื่องมือทั้งหมดก็จะเข้าทางรูเปิดตามธรรมชาติของร่างกายนะคะก็คือช่องคลอดนั่นเอง
ค่ะค่ะ อ๋อ
นะคะก็คือเราจะใช้ทั้งกล้องและเครื่องมือนะคะเข้าไปทางรูเปิดของร่างกายเรานี่แหละนะคะแล้วก็ทำการผ่าตัดเอามดลูกออกมาได้
ค่ะ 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 อ๋ออย่างนี้ทันสมัยมาก
นะคะ ใช่ค่ะคนไข้ก็จะไม่มีแผลหน้าท้องเลยก็จะไม่ต้องเจ็บแผลหน้าท้องนะคะพอหลังผ่าตัดแม้กระทั่งเป็นผ่าเอามดลูกออกเนี่ยคนไข้ก็จะมีแค่หน่วงหน่วงบริเวณท้องน้อยนะคะประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ การฟื้นตัวก็สบายเลย
เร็วมากใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะคุณหมอ เพราะยังไงคิดว่ายังไงก็ต้องเจาะ
ใช่ค่ะ
เจาะแล้วก็ดูดออก่มา
ใช
ไม่เคยคิดเลยว่า โอ้ เราสามารถที่จะไม่มีแผลเลย
ทำได้ค่ะณปัจจุบัน
อย่างนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่
ทำได้ ใช่ค่ะ
ที่ที่มันคิดว่ามันควรจะน่ากลัวเลยค่ะเรื่องเนื้องอกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ การพักฟื้นหลังการผ่าตัดก็จะน้อยลงไป
เร็ว
แล้วคนไข้ก็จะชอบ เพราะว่าบางคนเขาก็ยังถึงเขาอายุเยอะแต่เขาก็ยังใส่บิกินี่อยู่เนาะอ่าใช่เขาก็จะไม่มีแผลเลย
ค่ะ อยาก <laughs>
บางคนเขาก็อาจจะแบบไม่อยากให้มีแผลเป็นรอยขีด
เลย
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่หน้าท้องเขาอยากมีหน้าท้องแบบเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วแล้วปัจจัยอะไรคะคุณหมอคะที่เอ่อทำให้เกิดเนื้องอกมดลูก
เกี่ยวกับพฤติกรรมการกินหรือว่าการใช้ฮอร์โมนใช้อาหารเสริมณปัจจุบันไหมยังไม่มีการวิจัยมาว่าเกี่ยวข้องแน่ชัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันก็คือว่าปัจจัยที่เรารู้ว่าจะไปกระตุ้นตัวเนื้องอกได้ก็คือฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิง
ของเราเองนั่นเอง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะดูตรงนั้นเป็นหลักเพราะฉะนั้นคนที่วัยก่อนมีประจำเดือนกับวัยหลังมีประจำเดือนเนี่ยถ้าไม่ได้มีเนื้องอกมาก่อนเนี่ยก็มักจะไม่ได้มีอะไรที่ใหญ่ขึ้นนะตอนนี้แหละนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรบ่งชี้หรอกว่าพฤติกรรมของคนปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เกิดเอ่อเนื้องอกมดลูกมากขึ้น เพียงแต่ว่าเราแค่มาตรวจกันมากขึ้น วิทยาการแพทย์มันสะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเจอมากขึ้นตอนแรกเราก็เข้าใจว่าถ้าเรากินอาหารที่แบบเป็นเต้าหู้หรือเป็นน้ำมะพร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ที่มันแบบมันทำให้เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง ก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ณตรงจุดนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่ายังไม่ได้มีการวิจัยที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนไปตรงนั้นว่าต้องกินน้ำเต้าหู้อะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะคือในตัวของถั่วเหลืองมันจะมีไฟโตเอสโตรเจนที่เป็นเอสโตรเจนตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเรากินในปริมาณที่ปกติอะวันนึงกล่องนึงถุงนึงอะไรอย่างเงี้ยสามสี่วันทีก็คงไม่ได้ไม่เป็นปัญหาอะไร
ค่ะ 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 ไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้กินแบบหูวันนึงห้าหกกล่องห้าหกถุงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ได้เน้นอะไรมากเกินไปนะคะณปัจจุบันก็คือกินอะไรที่แบบว่าเอออย่าเน้นตรงจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปนะคะเอาตามธรรมชาติ
ค่ะ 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 ธรรมชาติ ค่ะ
ใช่ค่ะก็น่าจะดีนะคะ
แล้ว แล้วส่วนเอ่อเคสแปลกๆที่คุณหมอเคยเจอมีอะไรบ้างคะที่แบบเอ่อคนทั่วไปพึงระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเคสนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการกินอย่างหนึ่ง
อาค่ะ
นะคะคือเป็นคนไข้ที่เอ่อมาเคยตรวจเจอกับหมอแล้วเป็นเนื้องอกมดลูกนี่แหละนะคะที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้หมอก็อ่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากไม่มีอาการนะเดี๋ยวหมอนัดมาดูอาการอีกทีสี่เดือนมาทำอัลตราซาวด์
ไม่ต้องทำอะไร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไข้หายไปนะคะกลับมาอีกทีเอ่อสองสามปีให้หลัง
ค่ะ
เนื้องอกใหญ่มากเลยถามว่าไปทำอะไรมาแล้วไม่มาตรวจนะคะคนไข้บอกว่าพอดีว่ามีคนเอายามาให้กิน
อ้าว
บอกว่าเป็นยาฮอร์โมนช่วยให้ผิวพรรณดี
ค่ะ
แต่ว่ายาฮอร์โมนเนี่ยคือเขาเป็นกินเป็นตัวยาฮอร์โมนเลยแต่เนื่องจากกินแบบไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีสมดุลของฮอร์โมน เพราะฉะนั้น
มากเกินไป
มันมากเกินไป
ค่ะ
เนื้องอกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นมาก
ค่ะเร็วด้วย
นะคะ และเร็วด้วยนะคะ
ก็เลยต้องจัดการ
มาอีกทีนึงคือเป็นลูกแตงโมแล้ว
โอ้โห
นะคะอย่างเงี้ย
แตงโมนี่คือแบบเหมือนคนท้องเลยนะ
แตงโมคือคนท้องเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องได้รับการผ่าตัดแล้วก็ผ่าตัดให้คนไข้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนนั้นเนี่ยเออคนไข้ไม่ได้ต้องการมีลูกละ เราก็จะให้เป็นการผ่าตัดส่องกล้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการผ่าตัดส่องกล้องแบบไม่มีแผล
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอาเนื้องอกทั้งหมดออกมาได้
โหเยี่ยมเลยค่ะ ขนาดแตงโมยังสามารถผ่าแบบไม่มีแผลได้
นะคะ ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของเนื้องอก
ค่ะ โหวันนี้วิทยาการก้าวหน้ามากนะคะ
นะคะ
เอ่อผู้หญิงทั้งหลายเราไม่ต้องกลัวกันอีกต่อไปแล้วว่าถ้าเรารู้สึกมีอาการอะไรในวันนี้เรารีบมาโรงพยาบาลเลย
ใช่ค่ะ
คุณหมอวินิจฉัย แล้วก็การส่องกล้องหรือว่าการผ่าตัดแบบไม่ต้องส่องกล้องไร้แผลเนี่ยรู้สึกเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว เรามาหาคุณหมอดีกว่า
ค่ะ
นะคะ
ก็คือฝากเอาไว้ว่ามีอาการมาหาหมอ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอาการอย่าลืมตรวจเช็คร่างกายประจำปีนะคะ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเนื้องอก แล้วก็เรื่องสตรีสตรีเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พบรายการแก้วสารพัดจะนึกคราวหน้านะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะไปพบกับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้านไหนค่ะ